ในช่วงปีที่ผ่านมา กลุ่มอสังหาริมทรัพย์ต้องเผชิญกับอัตราเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้น มีการปรับขึ้นของอัตราดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่อง รวมถึงการหยุดชะงักของธุรกิจที่มีผลจากโควิด สิบเก้า ทำให้ Global REITs มีราคาปรับลดลง จนมีระดับ valuation ที่ต่ำ แนวโน้มที่ดีขึ้นของอัตราการเข้าอยู่ และการเติบโตของค่าเช่า ตามการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกในภาพรวม ทำให้เป็นโอกาสที่น่าสนใจสำหรับการลงทุนใน REITs ซึ่งอยู่ในช่วงที่วัฏจักรการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยน่าจะสิ้นสุดลงไปแล้ว และกำลังเข้าสู่วัฏจักรดอกเบี้ยขาลง การขยายตัวของ subsector ใหม่ๆ ที่มีแนวโน้มเติบโตได้ดีในอนาคต จากแนวโน้มทางด้านประชากรผู้สูงอายุที่มีเพิ่มมากขึ้น และการเปลี่ยนถ่ายสู่ความเป็นดิจิทัล เป็นปัจจัยหลักในการช่วยผลักดันภาคอสังหาริมทรัพย์ให้โตขึ้น ปัจจัยสนับสนุนทั้งหมดนี้มีอยู่ในกองทุน เอ็ม เอฟ ซี Global Property Equity Fund หรือ MGPROP ซึ่งลงทุนในหุ้นกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ทั่วโลก สร้างโอกาสในการรับผลตอบแทนที่ดีในระยะยาว ผ่านกองทุน PGIM Global Select Real Estate Securities Fund การันตีโดย Morningstar ห้า ดาว และ Refinitiv Lipper Fund Awards บริหารโดย PGIM ที่มีประสบการณ์มากกว่า ห้าสิบ ปี มีความเชี่ยวชาญในการจัดการการลงทุนด้านอสังหาริมทรัพย์ เน้นการคัดเลือกหุ้น โดยใช้กระบวนการแบบ bottom up โดยคัดเลือกหลักทรัพย์ที่ดีที่สุด สามสิบถึงสี่สิบห้า บริษัท ที่มีแนวโน้มในการเติบโตระยะยาว มีการกระจายการลงทุนในหลากหลายภูมิภาค และในอสังหาริมทรัพย์หลากหลายประเภท ทำให้มีผลการดำเนินงานในอดีตที่แข็งแกร่ง
กองทุนมีความเสี่ยงจากธุรกิจที่ลงทุน เศรษฐกิจ ความผันผวนของตลาด อัตราแลกเปลี่ยน อาจทำให้ผู้ลงทุนขาดทุนเงินต้น
ความเสี่ยงระดับ เจ็ด
กองทุนไม่ได้ป้องกันความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนทั้งจำนวน อาจขาดทุนหรือได้รับกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยน และหรือได้รับเงินคืนต่ำกว่าเงินลงทุนแรกเริ่มได้ ขอรับหนังสือชี้ชวนได้ที่บริษัท ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทน และความเสี่ยงก่อนการตัดสินใจลงทุน